สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อยสนุนโดย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุด SET Index ไทยวันนี้ลบลงไป 17.58 จุดครับ ยืน 1,520.55 มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 54,000 ล้านบาทครับ วันนี้ปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย ฉะนั้นไปวางกลยุทธ์การลงทุนพร้อมกันนะครับในช่วงที่บรรยากาศ SET Index ไทยลงมาเยอะค่อนข้างขนาดนี้นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณนิพนธ์ครับจากมุมมองแนวนี้ครับจากการประเมินสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าวันนี้จะมีข่าวเรื่องของคสช.ที่จะมีการพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตอนนี้น่าสนใจอยู่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็ sell on fact
Sell on fact นะครับ
นะฮะใช่เนี่ยนะพอมันเริ่มมีข่าวดีแล้วตลาดก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข่าวดีที่จะออกมาทีละเรื่องมันก็จะทำให้ตลาดเป็นแบบนี้
ครับ
เหมือนตลาดมันรับรู้เรื่องที่จะเกิดแล้วนะครับ
ครับ
พูดขึ้นมาแล้วอ่ะ เขาเรียก fact ไง fact เนี่ยมันน่ากลัวนะฮะ fact
แสดงว่า
มันทำให้หุ้นลง
ครับ แสดงว่าราคาที่ผ่านมานี่คือเราขึ้นรับข่าวไปหมดแล้วไหมครับ
ใช่ธรรมชาติของหุ้นนะมันจะขึ้นไปรับนะรับกำไรที่จะโตรับข่าวที่จะดีอะไรเนี่ยนะฮะพอประกาศข่าวมามันก็จะลงนะฮะ
ครับ ครับ ฉะนั้นถ้าหลังจากนี้มุมมองของกลุ่มนี้ถือว่าไม่น่าสนใจแล้วไหมครับหรือยังไงฮะ
ก็มันจะมี fact ใหม่ไหมล่ะ
คือเราต้องรอแฟกต์ใหม่ด้วย
fact ใหม่ก็จะใช่จะมี fact ใหม่ว่าเอางั้นต่อไปก็เป็นการเปิดประมูล
ครับ ครับ
รถไฟฟ้ารางคู่นี่ก็เป็น fact ใหม่ใช่ไหมฮะ ก็จะขึ้นไปล้ออีกนะฮะ พอประมูลเสร็จก็ลงอีกนะฮะ
ครับ
ก็เป็นแบบนี้นะฮะ
ก็จะเหมือนเป็นรอบเป็นวัฏจักรของตัวของกลุ่มแต่ละกลุ่มนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ครับฉะนั้นถ้ามองจากมุมมองในช่วงนี้ยังมีกลุ่มไหนที่ยังคงน่าสนใจไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
มันพูดเป็นกลุ่มแทบจะยากเลยล่ะ
<laughs> ตอนนี้ต้องมาดูเป็นรายตัวแล้วเพราะว่าดูเหมือนวันนี้จะลงมาค่อนข้างเยอะครับ
มันจะเป็นตัวละ เป็นตัวละใช่ ใช่แทบจะหายากมากที่เป็นกลุ่มนะฮะ
ครับ
ถ้ากลุ่มก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลน่า จะแบบ ลงก็ไม่ได้ลงอะไรกับเขาเยอะนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นรายตัวก็จะเป็น CPN นะที่เราแนะนำมาตั้งแต่ตอนกลางวันนะฮะ
CPN นะครับ
CPN เซ็นทรัลพัฒนานะครับวันนี้ก็สวนอยู่นะฮะ
เซ็นทรัลพัฒนาครับ ครับ
ก็ยังดูดีอยู่นะครับ
ครับถ้าประเมินจาก
แล้ว
CPN ครับ
ครับส่วนหุ้นกลุ่มอื่นที่ยังขึ้นต่อได้อยู่ก็ถ่านหินนะบ้านปูอะไรเงี้ยนะฮะ
บ้านปูนะครับ
ก็ยังราคาถ่านหินกำลัง reversal กลับขึ้นมานะฮะ
ครับ
ก็ขึ้นต่ออยู่เป็นตัวนะฮะ
ครับ
คราวนี้เซ็ตก็มาอยู่ที่เส้นพอดีนะฮะเส้นแนวรับพอดีเลย
อันนี้ 1,520 นี่ถือว่าพอดีแล้วนะครับ
ใช่ถือว่าแนวรับไอ้ 1,120 นะถือว่าเป็น neckline ใหญ่นะฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นแนวต้านด้วยคือถ้าเป็นตัวเลขระหว่างวันก็จะเป็น 1,500 1,516 นะครับ
ครับ
แต่ปิดตรงนี้ตอนปิดตรงนี้ก็ถือว่า หลุดนิดหน่อยนะฮะ
อืม
หลุดเป็นจุดทศนิยมนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ volume ตลาดมันเยอะ volume ตลาดเยอะมันบอกว่า ตลาดยังปรับฐานไม่เสร็จเพราะตลาดอยู่ในช่วงของการปรับฐานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ยังปรับไม่เสร็จนะครับ
อันนี้จะ
volume ตลาดมัน 50,000นะถ้าวันนี้
ครับ
volume ตลาดสัก40,000นะมันก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เป็นไรละ
อืม
เราดูพรุ่งนี้ต่ออาจจะ
ครับ
ทำ doji แล้วอาจจะค่อยๆขึ้นไปนะฮะ
ครับ
นะครับ
ก็เหมือนช่วงนี้ลักษณะ
การขึ้นของตลาดรอบนี้ถ้าจะขึ้นเนี่ยก็คือต้องขึ้นไปแล้วทำ
ครับ
new high เลยนะฮะ
ครับคือรอบนี้ถ้าขึ้นต้องทำนิวไฮแล้วนะครับ
แสดงว่าตลาด ใช่ใช่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ทำ new high เนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันหมดแรงแล้วอะ
ครับ
ก็จะต้องเป็นการปรับฐานใหญ่นะครับ
อืม
ซึ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับ
ครับ
จุดแนวรับก็ 1,520 ก็ยังดูดีอยู่
ครับ
1,500 1,500 นี่ยังถือว่ายังขึ้นได้อยู่นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าหลุด 1,480 เนี่ยนะฮะ หรือหลุด 1,450 นั่นก็จะถือว่าไม่ดีละนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการปรับฐานใหญ่นะฮะ ซึ่งก็ต้องระวังนะฮะซึ่งทางเราเนี่ยเราแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนตลอดนะครับ
ครับ
เราไม่ให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนเลยเราอาจจะไปซื้อ CPN แต่เราก็ขายอินเตอร์ไทยไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เราจะไม่เพิ่มเงินเข้ามานะครับในพอร์ตเด็ดขาดเลย
ครับ
ช่วงนี้หุ้นขึ้นมาเต็มๆนะครับ แต่ในรายละเอียดคือว่ามันมีหุ้นบางตัวเล่นได้อยู่นะครับในฐานะนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับ
ครับ
พูดทุกวันเนี่ยนะฮะ เขาก็ถามทุกวันใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
ถ้ามาพูดแล้วถามว่าไม่มีหุ้นให้เหรออย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็แบบไม่รู้จะมาพูดทำไมนะ
ครับ
มันพอมีก็แบบมันพอมีนะแล้ว CPN เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
อืม ครับ
ก็บอกได้แบบนี้นะครับแล้วก็มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ
ครับ
เป็นตัวตัวไปก่อนหน้านั้นเราก็ให้มาก็จะเป็น BTS นะครับวิภาวดีอะไรพวกนี้นะครับก็ยังขึ้นอยู่นะฮะ
ครับ ยังคงน่าสนใจนะครับสำหรับ2ตัวนั้นด้วย
สนใจถืออยู่นะ <laughs> ไม่ใช่สนใจซื้อ
ครับไม่ได้สนใจให้เข้านะครับ
ในภาพรวมเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
คือถ้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีตัวไหนอีกเราก็จะไปบอกแล้วกันนะฮะแต่ก็คุณต้องไปคิดเองว่าถ้าคุณซื้อตัวผมบอกแล้วคุณจะไปขายตัวไหนนะ
ครับ
เราจะไม่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับจนกว่าจะมีคอลเลกชันใหญ่ๆสัก200จุดในจำนวนนี้
ให้เป็นลักษณะ ครับ
ค่อยลงทุนนะครับ
ลักษณะเป็นการสลับกันเล่นนะครับคือขายตัวหนึ่งเพื่อมาซื้ออีกตัวหนึ่งที่ยังคงน่าสนใจกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ใช่ขายตัวขึ้นมาซื้อตัวลงนะตอนนี้มันเหมือนกับว่าขายตัวลงมาซื้อตัวขึ้น
ขายตัวลงมาซื้อตัวขึ้นนะครับ
แล้วก็แล้วในพอร์ตก็คงมีสัก 50% อะไรทำนองนั้นนะฮะ
ครับ
50% เนี่ยก็ไว้ short against port ถ้าดูภาพใหญ่ๆจริงๆเนี่ย
อืม
หุ้นที่มันหลุดเนี่ยคือกลุ่มสื่อสารกับกลุ่มธนาคารนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นพวกสถาบันเนี่ยเล่นแสดงว่าสถาบันเนี่ยเขาขายของออกละนะฮะ
ครับ
แต่รายใหญ่หรือว่าที่เล่นอยู่นะครับหรือพวกลงทุนทั่วไปนะฮะ
ครับ
คือยังซื้ออยู่ยังเล่นอยู่
อืม
เป็นรายตัวอยู่นะครับ
ครับถ้าสถาบันขายแรงขนาดนี้ถ้าตัวสื่อสารและธนาคารต่อไปยังคงเป็นแรงกดให้เซ็ตจะมีการปรับลดลงอีกไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
เขาขายเยอะๆเขาก็เจ๊งเองเขาแหละพอร์ตเขาว่า เขาขายหุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นที่เป็นชีวิตเขาอะนะหล่อเลี้ยงพอร์ตของเขาอะนะครับ
ครับ อืม
คือเขาขายมันก็คงมีระดับที่ขายไประดับไหนนะครับ
ครับ
แต่สัญญาณมันก็คือแบงก์มันหลุดนะฮะสื่อสารมันหลุดนะฮะ
ครับ
แต่สื่อสารได้หลุดเป็นขาลงแต่แบงก์เนี่ยยังเป็นอยู่ในโน้ม sideway อยู่
ครับ
อีกสัก2-3 point ของแบงก์นี่ก็คือจะหลุดแล้วเป็นกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ากลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีมันหลุดด้วยก็แสดงว่าคือเงินมันหมดนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเคลียร์กันไปข้างล่างใหม่นะครับ
ครับ
ธรรมชาติของหุ้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่านะถ้าเราดูนะครับแล้วก็ถ้าเราจะขายหุ้นเหนือ 1,500นะครับเพื่อที่จะปรับพอร์ตใหม่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ
อืม
เว้นแต่เราไปติดเรื่องต้นทุนนะฮะ
ครับ
นะครับคนบางคนติด 1,500 มาตั้งแต่เมื่อพฤษภาปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นี่ครบปีกว่าแล้วนะครับผมว่าหาวิธีถ้าไม่อยากติดหุ้นแบบว่าชั่วนิดนิรันดร์นะฮะ
ครับ ครับ
ก็หุ้นตัวไหนที่มันขึ้นมาเท่าทุนอะไรก็แกะพอร์ตถือเงินสดก่อนนะฮะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันลงไปก็จะเหมือนเดิมอีกนะฮะ
ก็จะถือเป็นวนเวียนอย่างนี้ไม่ได้ออกสักทีนะครับ
ถือวนเวียนอยู่แล้วมันไม่ได้ออกสักทีไงแล้วมันไม่มีโอกาสไปซื้อหุ้นที่ต่ำนะครับ
ครับ
ทำใจไม่ได้จริงๆก็ ขายครึ่งพอร์ตเนี่ย
ครับหลายคนถ้ากลัว
ถือเงินสักครึ่งหนึ่ง
ครับหลายคนถ้ากลัวช่วงนี้ซื้อหุ้น PE ต่ำกว่า10ได้ไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
คือเป็นผมว่าผมเชื่อว่าเวลาหุ้นมันปรับฐานแล้วมันลงนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนี้แล้วกันถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมันก็ทำกำไรค่อนข้างที่จะยากนะฮะ
อืม
ไม่รู้จะทำกำไรจากหุ้นตัวไหนนะครับ
ครับ
หรือถ้ามันลงไปเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าหุ้น PE ต่ำมันก็ลงฮะ
คือลงเหมือนกันหมดไม่เกี่ยวว่าจะ PE น้อยหรือมากนะครับ
ลงเหมือนกันนะ เราอาจจะซื้อไอ้หุ้น PE ต่ำต่ำกว่า 10% มันดีกว่าไหมฮะถ้ามันลงอ่ะ
ครับ
มันเหมือนว่าอย่าคันดีกว่าอย่าคัน
ครับ
เก็งกำไรจบไปวันสองวันจบไปจบไปนะฮะ
ครับ
เก็งกำไรก็ อาจจะเก็งอาจจะมีขาดทุนบ้างบางช็อตกำไรมันช็อตขาดทุน เราคุยกับรายย่อยอยู่นะครับ เราคุยกับนักทุนรายย่อยอยู่นะครับส่วนรายใหญ่
ครับ
สถาบันป๊อปเศษอะไรนี้เราไม่ได้คุยด้วยนะฮะ
อืม
คือเขาไปทำของเขาเองนะไม่เกี่ยวกับเราเราคุยกับรายย่อยอยู่นะฮะหรือว่าเจ้าของที่เป็นรายใหญ่เนี่ยนี่ไม่เกี่ยวกับเรานะฮะเราคุยกับรายย่อยอยู่ว่ารายย่อยควรทำยังไงนะครับ
ครับ ครับ
พอดีผมดูแลรายย่อยนะฮะ
ครับ ได้ครับคุณนิพนธ์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ เอาละครับแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าประเมินไว้ 1,520 นะครับวันนี้ยังถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญยังคงรับอยู่ได้และก็หุ้นเด่นที่วันนี้คุณนิพนธ์ยังคงให้น่าสนใจคือตัวของ CPN ครับเอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับคุณผู้ชมไปติดตามย้อนหลังได้ทั้งทาง YouTube Stop Loss ไป THANAWAN PANTHACHOT และในเพจนะครับของ Stop Loss ได้ติดตามย้อนหลังได้ทุกเรื่องราวการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนวันนี้หมดเวลาสำหรับ Stop Loss แล้วผมบดินทร์ ปทุมตะและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ